โดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคดีแท็กธุรกิจห้าดาวจำกัดมหาชนเครื่องดื่มโปรไวต้ามีโปรไบโอตี ที พี ไอ ไบโอแซน ที พี ไอ
เลยครับเจอกับเพชรพัชระศูนย์มาให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเลยครับอ่าซ้ายแล้วก็เขี่ยล่างครับ
พัชระศูนย์ค้างคาว ที พี ไอ เพิ่มความอุ่นนาข้าวพืชไร่ทุกชนิดและผลไม้สั่งซื้อได้ทาง call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก
แล้วนะครับเอาละครับแล้วก็ดูจะเน้นกันทุก
กาดเข้าไปเลยครับอ่าเสียงว่ามาหลุดหลุดมาโดนสวนหมัดเข้าไปครับ เอาละครับเริ่มจะ
รวมถึงรางวัลเตะก้านคอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับบริการสนับสนุน
มาดูว่ายอดเพชรเองก็มีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันโอ้จับได้เกี่ยวได้นี่เขี่ยล้มหลอกแข้งขวาเยอะๆพักกันสักครู่เดี๋ยวมา
เนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูแล้วก็ต้องขอขอบคุณกับยาดมตราถ้วยทองครับเพื่อนคู่ตัวยาตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเมฆพยัคฆ์เน้นที่แข้งขวาเป็นพิเศษยกนี้ดูว่าจะ
ปอนครับ เมฆพยัคฆ์ปอประจันศรีแกเป็นนักชก อารมณ์ดีอะครับแกเตะไปโดนเตะไปก็ยิ้มไปครับมีความสุขมาแต่ว่าระวังโดนศอกนะครับยอดเพชรโอ้ยบวกน้ำกระจายเหมือนกันครับกำหนดห้ายกแต่ดูแล้วดักแทงเข้าไปครับอาจจะไม่ครบยกอ่าหิ้วขึ้นคอได้แต่ว่าใกล้เชือกกรรมการอารันเลยต้อง
แต่ดูยังไม่น่าแตกครับดูติดเข้าไปติดเข้าไปครับเมฆพยัคฆ์ ยอดเพชรยอดเพชรนี่โอ้ยแหมมุดลงไปเจอหมัดพอดีครับ
นี่แหละครับแข้งขวายังทำงานได้ต่อเนื่องนะครับยอดเพชรก็มีแข้งมีหมัดคอยบวกแล้วก็มีศอกด้วยโอ้โดนอีกแล้วนะครับหนักๆทั้งนั้นนะครับอาวุธของเมฆพยัคฆ์นี่สาดเข้าใส่แต่ว่าต้องทำให้เร็วเดินให้ต่อเนื่องขยับเข้าไปพอเกี่ยวได้นี่โดนต่อยโอ้มีสายคืนเหมือนกันเอาละครับและแลกกันแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
เจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครเจ็บแล้วทนได้อ้าวมัดมัดมาแต่ว่าวงในนี่ดูจับได้เปรียบเลยนะครับเมฆพยัคฆ์แต่ถ้าวงนอกยอดเพชรก็สกัดด้วยการวาดแข้งสวยๆครับมีหมัดอ้าวแข้งมีไม่ฮุกซ้ายด้วยเอาละครับเข้มข้นอ้าวศอกมาซ้ายคืนไปครับ
มอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงผู้การ
แล้วนะครับดูว่าจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับยอดเพชรต้องโต้มากกว่านี้นะครับหมัดศอกต้องมาด้วยครับ
วงนอกยังพอได้ลุ้นนะครับยอดเพชรแต่ท่านในนี่ดูแก้ในไม่ได้ครับโอ้โหแล้วโอ้โหมัดมัดมาแกมัดแบบครีมปักตายเลยครับแก้ไม่ได้ครับจังหวะล็อกโอ้โหเมฆพยัคฆ์พอจับได้
แต่นอกนี่ก็ยังมีหมัดมีศอกนะครับนี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเอาละครับดูจังหวะ กรรมการอารานุชกลางนี่ก็จ้องมองแล้วนะครับถ้าไม่โต้ยุติการชกได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะวงในนี่โอ้ดูครับโดนไปเยอะจริงๆครับ
ตีตัวเดียวครับตีตัวเดียวแล้วครับ โอ้โหดูในแก สู้ไม่ได้ครับแต่ว่าวงนอกเนี่ยอาวุธมวยสวยครับ อ่าแต่ แล้วเมฆพยัคฆ์แกก็ชกถูกวิธีจริงๆครับ อ่าพอคู่ต่อสู้นี่เตะได้ทีนึงแกติดตัว แล้วก็ตีตีไม่เลิกด้วยครับอ่าแยบแยบอ่ะแข้งขวาเนี่ยครับอีกแล้วครับโอ้โห มาชุดนี้ชุดนี้ไหวไหมชุดนี้ไหวไหมครับ อ่าในไม่โต้ครับ
อือหือ อ่ะนอกก่อนนอกก่อนโชว์ฉายนี่ครับอ่ะมีตัดลำตัวอ้าวแต่ว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจับบนได้อีกแล้ว เมฆพยัคฆ์โอ้โห ว่ายอดเพชรบอกหาชกแบบคิกบ็อกซิ่งได้ไหม
ดูยอดเพชรเองก็พยายามจะฮึดนะครับตัดลำตัวต่อยหมัดได้หนักๆแรงๆแต่ในนี่ครับโดนแบบนี้โอ้กรรมการอารันจ้องแล้วนะครับโอ้ เรียบร้อยนะครับยุติการชกเลยนะครับโดนก็ไปชุดใหญ่ๆเลยครับ
หายใจไม่ทันนะครับ แกตีโอ้โหไม่นับเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดครับเมฆพยัคฆ์ปอประจันศรีครับกรรมการอารานุชกลางชูมือครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยอดเพชรเมืองพญาแลครับในยกที่สี่ ถือว่าเป็นมวยรุ่นใหม่ที่ น่าติดตามเลยนะครับตีไม่เลี้ยงครับคนนี้ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูฉายตะวันบุญลานามวยไทยครับนักชกอีกคนหนึ่งที่มีแฟนคลับเยอะครับเจอกับเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมดูภาพช้าๆครับจังหวะพาทัวร์ด้วยเพลงเข่าครับไม่โต้ในเลยครับยอดเพชร โอ้โหแกตีแบบภาษามวยบอกว่าตีตัวเดียวแหละครับเนี่ยครับยัดเข้าไป อ่าตัวงอเด้งไปเด้งมากรรมการอลันก็ต้องยุติการชกนะครับ หายใจไม่ทันครับ สู้เต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาดูฉายตะวันกับเพชรพัชระ คู่รองคู่ต่อไป